ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ลมลมท่านผู้ชม ลมแรงมาก อืมคือฝนสิตกนี่ ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็มาอยู่ในช่องของป้าต๋อยคนมีเส้นเนาะค่ะเนาะ ก็คือวันนี้นะคะ ก็ได้ซื้อของมากราบไหว้ร่วมกับช่องน้องน้ำเนาะค่ะ เอฟ ซี ของน้องน้ำซื้อของมากราบไหว้ปู่ขุนหาญเนาะค่ะวันนี้ก็เดินทางมานำกันสามคนเนาะค่ะเนาะสามช่อง มาวิน channel แล้วก็น้องน้ำ channel ป้าต๋อยคนมีเส้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็มาขอโชคขอลาภมาขอต่องวดเลยเนาะค่ะเนาะ ก็คือ ได้นำของมาถวายปู่ก็สิมาขอโชคขอลาภนำปู่ค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องก็มาทายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแต่ละหม่องแต่ละบ่อนตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนาะค่ะ ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปพ้อกับทีมงานกัน นี่เนาะค่ะบรรยากาศรอบๆเบิ่งฟ้าเบิ่งท้องฟ้าดู ท้องฟ้าเมฆหลายเนาะค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศดีดีมื้อนี้เนาะค่ะบรรยากาศ ลมเย็นมากลมแรงมากค่ะท่านผู้ชมตอนกลางวันนะคะ ท่านผู้ชมเอ้ย เจ้ามาเบิ่งแหน่ทะเบียนรถเจ้าของนาเนาะค่ะเพิ่นลกหญ้าอยู่พุ่น เพิ่นลกหญ้าอยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะแม่สังเพิ่นว่าเจ้าของนารถเจ้าของนาเพิ่น ทะเบียนรถเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นซื้อเพิ่นถือเลขอยู่เนาะค่ะ นี่ ออกสามโตตรงๆเลยท่านผู้ชม สามสองสี่นะคะ สามสองสี่เอ้า ท่านผู้ชมสามสองสี่ออกไปแล้ว เหลือหยังท่านผู้ชมจะเบิ่งเก้าสองเจ็ด เหลือเก้าสองเจ็ดนะคะ ด้านหลังเก้าสองเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม เก้าสองเจ็ด ทะเบียนรถสามสองสี่ออกเต็มๆเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเจ้าของนาผู้นี้เนาะ เพิ่นเคยเว้าอยู่ว่าถ้าเพิ่นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเพิ่นสิบริจาค นาเพิ่นให้เป็นถนนเข้ามาศาลปู่ขุนหาญ ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว นี่เพิ่นเสียชีวิตลงใดๆนี่ค่ะท่านผู้ชม บัดทีนี้เลขก็มาออกนำทะเบียนรถเพิ่นสามสองสี่ ตรงๆเต็มๆเลยเนาะค่ะ ป๊าด นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม มาวินเพิ่นก็ว่าแต่สิเอากาวมาติดมายามใดก็ลืม ลืมอีหลี นี่เนาะค่ะลืมทุกที ลืมเนาะค่ะเพราะว่างวดนั่นก็ลืม ที่มาถ่ายคลิปก็ลืม เลขมันออกเก้าสอง หกสองเก้าสองเลขมันออก
ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียม
งวดที่ผ่านมาก็ว่าสิเอามาก็ลืมอีก ซึ่งเลขมันก็ออกสองหก หรือว่าปู่สิให้เลขตัวนี้มันออกสองหก งวดสิมาออกหกสองซะแน่ล่ะ เนาะค่ะ กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญเนาะค่ะ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นก็ได้ เดินทางมาเรื่อยๆเนาะค่ะเพิ่นมากราบมาไหว้ นี่เนาะค่ะก็คือมื้อนี้ก็ได้นำผลไม้ คำหมากคำพลูดอกไม้ ผลไม้น้ำส้มน้ำแดงน้ำหวาน เนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปเตรียมกราบไหว้ขอโชคลาภกับปู่นำ ไปค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
สวัส
ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสามช่อง
ดีครับสวัสดีเอฟซีทั้งสามช่องเลยนะครับ ช่องน้องน้ำ Channel ช่องป้าต๋อย Channel นะครับ แล้วก็มาวิน Channel วันนี้นะครับท่านผู้ชมน้องน้ำเพิ่นก็ได้ รับเงินจาก เอฟ ซี ให้มาซื้อผลไม้นำมาไหว้ปู่ขุนหาญนะครับ
แม่นเพิ่นก็ ลางคนเพิ่นก็บ่ได้ถือนำดอกแต่ว่าเพิ่นก็อยาก อ่าซื้อมาถวายปู่เนาะค่ะก็ตามศรัทตามกำลังศรัทธาล่ะค่ะท่านผู้ชมตามกำลังที่เฮามีเนาะ
อืม แม่น
แม่น
อ่าค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ เอฟ ซี โอนมาก็มาซื้อของผลหมากรากไม้เนาะค่ะก็บ่ได้หลายบาทแต่ว่าก็
อืม ใช่ อืม
รวมกันแล้วมันก็พอซื้อได้ก็ซื้อมาเนาะค่ะเทิงของเจ้าของแหน่
อืม พุทธ เออคนละเล็กละน้อยติ
แม่นค่ะผู้ละเล็กละน้อย
เพิ่นอยู่ไกลเนาะเพิ่นมาว่าไดเพิ่นก็ให้ อ่าทีมงานนะครับให้ทีมงานมาเป็นตัวแทน เพื่อซื้อผลไม้รากไม้นำมาถวายปู่ขุนหาญ
ยกขึ้นไปเลย
วันนี้นะครับท่านผู้ชม จะพาท่านผู้ชมมา ตามต่อขอโชคด้วยนะครับ ของงวดวันที่หนึ่ง สิงหาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ
มาหลอดเบิดแล้วบ่
นี่อยู่นี่ เดี๋ยวบ่ทันได้เสียบ
โอ้โอ้โอ้
อืมอย่าบีบ
จับแห้งแท้
อืม
<laughs> ไปบีบมันก็นี่ตะเนาะ
แจ้งว่าผู้เพิ่นหิว
เออ
กุมารบ่แม่น
กูเออ
บ่เป็นนอก
กุมาร
กุมารถอยเลย
กุมารบ่ อืม
เอาถูกมา
วันนี้นะคะจะขอ
นี่เนาะค่ะของเซ่นไหว้
มาขอต่อท่านผู้ชมขอหยังล่ะขอเลขเนาะค่ะเอ้าเลขเซียมซี่คือหันหน้ามากัน
เอาแปดสอง
หา
หื
ห้าแปดสอง
ห้าแปดสอง
อ่าที่หันหน้ามาทางนี้
อุ้ยงวดนั้นจำได้บ่น้องน้ำที่เฮามานั่น
แล้วมาหกสอง
หกสองเลขมันก็ออกหกสองสองหกแหม
เซียมซีที่หันหน้ามาด้านนี้นะครับห้าแปดสองนะครับ
เออ อืม
ยังไม่ได้เขย่าเซียมซีนะครับ
ห้าแปดสองท่านผู้ชม
วันนี้เอาถูกเนาะขอขอเลขถูกน้ำเพิ่นเนาะ
อืมนั่น
ใส่อันกับไฟไฟใส่กระ
อืม
หืมกระตากระตาตั้งอยู่นอก
ตา
อืม
<laughs> เรื่องกระตาไฟแฉกมา
อ่ะเอา
นี่เนาะค่ะนำของมาถวายปู่บ่ว่าสิเป็นแก้วมังกรส้มเขียวหวานบักเงาะบักพร้าวน้ำหอมแล้วก็น้ำหวานน้ำแดงน้ำเปล่านมเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นขันห้าคำหมากคำพลูดอกไม้ธูปเทียนหมากหน้าแดงพุ่นเด้นี่
ให้ไปดูจุดขึ้นก่อนนะ
แม่
เอานี่
มันนี้ก็ล่มเนาะครับเทียนบ่ฮู้สิจุดได้โดนบ่เพราะว่ามีลมลมกระโชกมาอยู่นี่มา กล่าวคำบูชาอธิษฐานไปนำกันนะครับสา
สา
ธุ
ธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สา
สาธุ
ธุ สาธุสาธุเด้อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่ขุนหาญผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ปู่ขุนหาญผู้มีบุญบารมีผู้มีความเมตตาต่อลูกต่อหลานสุผู้สุคนและ เอฟ ซี ทางบ้าน มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน channel พร้อมด้วยป้าต๋อย channel น้องน้ำ channel ก็ได้เดินทางนำผลหมากรากไม้นำสิ่งของมาถวายเซ่นไหว้กับปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ มื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็เป็นตัวแทน เอฟ ซี หลายท่านหลายคนที่กำลังรอชมรอติดตามอยู่ในขณะนี้ ให้เพิ่นได้เพิ่งบุญบารมีให้เพิ่นได้โชคได้ลาภ มื้อนี้ลูกหลานก็จังมาหาแนวทางมาขอโชคขอลาภเลขเด็ด เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอได้โปรดปู่ให้โชคให้ลาภสามโตตรงๆของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้แตกสามโตตรงๆเปลี่ยงป่างแล้วเด้อปู่เด้อเน้นๆเด้อปู่ไอ้สามโตตรงๆแล้วพิจารณาเลขธูปให้ลูกให้หลานนำแน่เลขธูปที่อยู่ในกระปุกนั่น ธูป อันใดตัวใดที่ไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งขอให้ปู่ดลจิตดลใจให้กระเด็นกระดอนออกมาจากกระปุกตัวนั้นลูกหลานก็สิได้ อ่านำ อ่าไปบอกไปให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้ฮู้ได้เห็นนำเพื่อเพิ่นสิได้โชคได้ลาภ ได้มีเงินมีทองได้มาบูรณะศาลปรับปรุงพื้นที่ให้เจริญรุ่งเรืองไปในภายภาคหน้าขอความกรุณาปู่ขุนหาญให้โชคให้ลาภสามโตตรงๆเน้นๆแต่เปรียงปังเด้อปู่เด้อสา
สาธุ สาธุ สาธุเด้อปู่
ธุเลขธูปนะ
น้องน้ำสิหยิบหรือให้แม่หยิบ
หยิบเลย
สาธุปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้หูแก้วตาทิพย์มื้อนี้ทางช่องทางทีมงานบ่ว่าสิเป็นมาวิน channel น้องน้ำ channel ป้าต๋อยคนมีเส้นก็ได้เดินทางมาหาปู่นำของมาถวายปู่มื้อนี้ก็มาขอเลขธูปมันสิออกตัวใดสามตัวตรงๆเน้นๆของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ปู่หยิบออกมาให้ลูกให้หลาน อันหนึ่งเด้อปู่เอ้ยสาธุ
ออกมาแล้วคุณผู้ชมออกมาแล้ว
ออกมาแล้วนะคะ
มาแล้วนะครับ จุดเลยนะครับท่านผู้ชมปู่ดีดออกมาให้แล้วนะครับ
สามตัวตรงๆเด้อปูตัวนี้ที่มาวินกำลังจุดอยู่นี่
เดี๋ยวต้องบังลมให้หน่อยนะครับเพราะว่าลมกระโชกมาก เทให้ไฟดับครับ ขณะผมจุดเทียนไว้ยังดับหมดแล้วครับ
มันก็ตกใจน้ำเจ้า
ลมอันนี้ลมแห้งเนาะค่ะ
อืม แต่ว่าบรรยากาศดีดี
เห็นบ่ยายต่อยเลข
หึ
บ้านเลขที่เพิ่นบ่ให้เปลี่ยนโอ้เพิ่นบ่ให้ไปติดอีก
อืมเพิ่นบ่ให้ติด
เพราะหยังเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้ผมนี่ลืมกล่าวทุกครั้งที่สิมาหาปู่นี่เพิ่นให้ผมลืมทุกครั้งเลย
ปกติสิบ่ลืมดูปานนี้เดะแม่นบ่
บ่แม่นแม่นแล้วเลขก็เข้าทุกครั้งที่ลืมเลขเข้าบ่หันก็เข้าสองหกนะครับ
เอาเลขธูปบ่แม่นของไอ้งวดบ่หันบ่แม่นตรงกับของน้องน้ำบ่
ก็สองหกหนึ่ง
คือกันแม่นบ่
แม่น
เออ
ค่ะแม่น
อ๋อเลขตรงกัน
ตรงกัน
อืมสาธุ
สาธุตัวนี้เด้อปู่เด้อสามตัวตรงๆเนี่ย
แต่ว่า
ขออย่างเดียวเนาะ
เออเอาเลขธูปอย่างเดียว
อืม
เอาเลขธูปอย่างเดียว วันนี้ขอเลขธูปอย่างเดียว
ค่ะ
ขอต่องวดนะคะท่านผู้ชมวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ตอนนั้นอันเลขที่ทางช่องปะต้อยเพิ่นเขาคือเขายามกลางเว้นแม่นบ่
แม่น
มาตอนกลางวันแต่ห้องน้องน้ำกะมาตอนกลางคืนมาโค้งสุดท้ายแล้วก็มาตรงกับของอันพ่อกับแม่อีกเนาะค่ะท่านผู้ชมสองหกหนึ่งตัวเดียวกันเลย
อืม
นะคะกะ
เลขมันออก
งวดงวดนี้
สองหก
แม่นสองหกเลขออกสองหกเนาะค่ะเลขท้ายสองตัวนะคะออกสองหกเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้กับมาเมืองว่าสิได้ตัวใดสิได้สองตัวหรือสามตัว
เออต้องลุ้นอีกเด้ว่า
เออ ต้องลุ้นเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
สิได้สองหรือได้สาม
ในกระปุกนี่เลขถูกมีทั้งสองตัวแล้วก็สามตัวเนาะค่ะมาลุ้นมาเมืองน้ำกันว่าสิได้ตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืมไหมเอาคือไหมเร็วแท้ถือว่าไหมเร็วเดะเนี่ย
ตอนนี้เลขธูปไหม้ไปแล้วนะครับเห็นเลขเก้าในตัวที่สองกำลังใหม่
เพราะว่ามันล่ม
อืม
อืมมันล่มมันเลยไหมไว
ล่มก็เลยไหมไวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาอันเฮาจุดบุหรี่ให้เพิ่นได้แม่
เอา
เออ
จุดแม่ยายวินจุดทั้งสี่อันเลย
เออ เพราะว่าปูแล้วมักสูบยาใบตองนะครับเดี๋ยว
อืม นี่
ขออนุญาตนะปูเด้อต่อยาสูบให้ปูก่อน
ผู้เฒ่าสมัยเก่าสูบยาใบตองเพิ่นสูบเทิงยาใบตองเทิงอั่น
สาธุปูปูยังหอมเลยยาใบตองสาธุ
เลขธูปเดี๋ยวรอดูเลขธูปด้วยกันนะคะ
อืม เลขธูป เอาเลขธูปแตกแตกเคิงได้นี่แตกเคิงเลย
โอ้ต้องต้องต่อกล่องมาต่างเบิ่งดิ
อืม เอากล้องมาตั้งเบิ่งเลย
เพราะว่า กลัวเลขธูปจะพัง
แม่น
โอเคว่างหันเดียว
เออ
ว่างหันอันเพิ่นมาแตะเกษตรค่ะผู้ชมเพิ่นมาแตะเกษตรบัดที่นี่เพิ่นจุดเลขธูปไว้เพิ่นไปนอนถ่า
ป้า ป้ามาจากเกษตรเอฟซี อืม
เพิ่นซื้อของมากราบมาไหว้ล่ะค่ะ
อืม
แล้วบัดนี้เพิ่นสิมาเมิงเลขธูปล่ม
อืม
บ่
บ่เห็นตัวเลข
นะครับ
เออ
เนาะ
แม่น
ไป
ไป ไปเอากล้องมาเบิ่ง
เอากล่องมาเมิง
แม่นะกล่องมาตั้งจับไว้เลยนะครับกลัวเลขธูปจะแตกนะครับ
นี่เลขธูปแตกผ่าเคิงเลยทางนี้ <coughs> ค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปไปลุ้นพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อเลขธูปแตกสิบ่ได้เห็นตัวเลขเด้ นี่ค่ะ
ลองดูบ้านเลขที่นี้นะครับผมว่าจะเอากาวมาปิด
เก้าแปด
หือ
แตกใส่นะครับ
อย่าบอกเด้อว่าตรงกันกับเลขทะเบียนรถตัวนั้น
ย่านอยู่
นั่นนั่นนั่น
ท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเด้อ
ที่ออก
เดี๋ยวเด้อ
วันที่แล้ว
อืมอย่าว่าตรงกันเด้อ
นะครับ งวดนี้
เพราะว่า
ผมก็เลย
ที่แรกส่องส่องดูอ่ะส่องดูเลขที่
ลืมลืมตามมา แต่เดี๋ยว
ทะเบียนรถของ
อ่าก็ต้องดูว่า
เจ้าของหน้าอยู่ตรงข้ามกับศาลปู่เนาะค่ะ
ทำ ผม
เข้าสาม
แม่น
กาวมา
ตัวตรงๆก็คือ
ใส่ให้ไปครับ
สามสองสี่แล้วบัดนี้พากันบอกว่าเหลือตัวใดบ่ทันออก
อืม
ก็คือเก้าแปดเอา
สอง
อืมแต่ว่าเจ้าของนาเพิ่นมาพ้อเพิ่นเทื่อหนึ่ง
มีลุ้น
เพิ่นว่าถ้าเพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งนี่เพิ่นสิบริจาคที่นาจากถนนดำเข้ามาฮอดศาลปู่เพิ่นสิบริจาคให้เป็นถนนเข้ามาเลย
แต่ว่าเพิ่น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเสียชีวิตแล้วเสียโอ๊ย
เสียชีวิตแล้ว
ขนคิงลุกเสียชีวิตหว่องใดๆนั่นแม่สังเพิ่นเว้าให้ฟังว่าหั้น เอาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยเด้อท่านผู้ชม
เก้าแปด ท่านผู้ชมตอนต้นคลิปน่ะจำได้บ่ที่ว่าเว้าอยู่เนาะแม่เนาะเหลือตัวใดบ่ทันออกเหลือเก้าแปดพะนะ
แม่น ธูปแตกผ่าเคิงเลยปังแท้
มาลุ้นนำกัน
แต่ว่ามันมันมันรถรถคันนั้นมันมีสามสองสี่สามสามสองสี่แล้วมันสิมีเก้าแปดอยู่ด้านหน้าแต่ว่าข้างหลังเป็นอีกตัวหนึ่งเดะ
แม่
แต่ว่าป้าต๋อยบ่ทันได้ส่องเบิ่งข้างหน้าป้าต๋อยส่องแต่ข้างหลัง เดี๋ยวออกจากนี่สิพาไปส่องเบิ่งด้านหน้าด้านหน้ามันเป็นเก้าแปดซึ่งน้องน้ำกับมาวินส่องแล้ว
เลขธูปกำลังไหม้อยู่นะครับเป็นเก้าแปดแล้วนะครับ
ส่องเบิ่งด้านข้างส่องเบิ่งด้านข้างธูปผ่าเคิงเลย ข้อยขยายให้ เอฟ ซี เบิ่งตัวบักใหญ่พุ่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นตาลายเพิ่นบ่เห็น
มาลุ้นนำกันค่ะท่านผู้ชม มาลุ้นด้วยกัน ว่าแม่นสองตัวบ่
เออ
นี่ครับ
อย่าบอกเด้อว่าปู่เพิ่นให้สองตัว
เหลือตัวที่สาม
เอาให้เท่าใดก็เอาว่าแต่มันออกเนาะ
มาลุ้นกันว่า จะมีหรือเปล่านะครับ ตัวที่สามคิดว่ามีสามตัวเยอะต่อย
หือสามยืนบ่
ธูปแตกนะคะ แตกผ้าเพิงเลยท่านผู้ชม
โทรศัพท์เลย
ของหมู่เพิ่น
อ๋อโทรศัพท์อยู่ด้านนอกนะครับ
เพิ่นก็เดินทางมาไหว้คือกัน เพิ่นว่าต่อคิวจากเฮาว่าซั่น <laughs> เอาสองหรือสาม
พันสามนี่ตรงกับทะเบียนรถ
สองตัวหรือสามตัว
สามตัวบ่ ของเจ้า ลุ้นนำกันท่านผู้ชม
เพราะว่ากลัวธูปจะแตกนะครับ ย่านบ่เห็นตัวเลขก็เลยต้องตั้งกล้องจับเลขธูปเลยนะครับ
อืมคันสามตัวคือ
เห็นหัวขึ้นมาแล้ว
ติ
เห็นหัวตัวที่สามขึ้นมาแล้วนะครับ
แม่นบ่ล่ะ
เออ
<laughs>
<laughs>
น่าจะเป็นคล้ายๆหัวเลขหนึ่งเลย
หืม
คล้ายๆหัวเลขหนึ่งหรือเปล่า เก้าแปดนี่ไปตรงกับเลขทะเบียน อ่าไม่เป็นทะเบียนรถ เป็นเลขยุดป้ายทะเบียนของรถของเจ้าของหน้านะครับ รถเก๋งเจ้าของหน้าที่เลขไปเข่าหมดเมื่อนะครับ แตกสามตัวเลยครับ สามสองสี่นะครับ ป้ายทะเบียนของเพิ่นก็คือ สามสามสองสี่ แล้วก็มีเลขห้าเก้าแปดนะครับ อยู่ตรง อ่า ป้ายทะเบียนด้วยนะครับ คิดว่าเลขคงสีมางวดนี้ผมคิดไว้นะครับ ทีนี้มันกลับมาตรงกับเลขถูกพอดีแล้วนะครับ เก้าแปด
เอามาลุ้นนำกันเนาะค่ะว่าปู่สิให้สองตัวหรือสามตัว
แม่นครับเพราะว่าตัวที่สามนี่สิมีบ่นะครับมาลุ้นนำกันพอผมเห็นที่แรกคิดว่าเป็นหัวเลขหนึ่งแต่ว่า
สอง
หืม
มันเป็นจางๆแล้วโอ้อ๋อเลขสองนะครับเก้าแปดสอง
เลขสอง อุ้ย
หืม
เก้าแปดสอง
โอ
เก้าแปดสองน้องน้ำเห็นอยู่เซียมซี่อิหยัง
แปด้สอง ห้าแปดสอง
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 อืม
อืมเอาครับขอให้โชคดีปังๆทุกท่านนะครับนะครับ
แสดงว่าปู่ให้สามตัวเนาะค่ะเนาะฮะ
เอ้าเลขธูปเดี๋ยวนะครับธูปจะแตกแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
เก้าแปดสองนะคะท่านผู้ชมหรือว่าหกแปดสอง
เดี๋ยวผมมาดูด้านนี้ แตกจริงๆนะท่านผู้ชม
ธูปแตกแล้วว่าหัน
แตกจริงๆแตกจริงๆด้านนี้ด้านหลังแตกเลยนะครับ
ธูปแตกแล้วแตกออกแล้วข้างหนึ่งแล้ว ปังแท้ท่านผู้ชม
เห็นไหมครับ เก้าแปดสองนะครับด้านหลังแตกออกเลยนะครับเก้าแปดสองนะครับอขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมไปนะครับ
ตามนั้นนะคะท่านผู้ชมเก้าแปดสองหรือว่าหกแปดสองเนาะอืม
ค่ะ แม่น
ธูปแตกพร้อมท่านผู้ชมนะคะโอ้เลขตรงกันกับอยู่ทะเบียนรถพร้อม
เดี๋ยวสิพาไปส่องทะเบียนรถเพราะว่าป้าต๋อยบ้านส่องเนาะค่ะเนาะ
สาธุสาธุปังๆเด้ อเจ้าแม่
ป้าต๋อยส่องแต่ด้านหลัง
ท่านผู้ชม
เจ้าพ่อไอ้โอ้ยขออนุญาต
แล้วก็นี่เลข ซี เอ็ม ซี เนี่ยเห็นอยู่อย่างนี้เนี่ยท่านผู้ชม
อืมน้องน้ำเห็นเลขหันหน้าออกมาเลขเซียมซีหันหน้าออกมาห้าแปดสอง
ห้าแปดสอง แมน อืม
เลขตรงกันตัน
เลขตรงกัน
อ้าวสาธุเด้อปังปังเด้อปู่ขุนหาญเลยเก้าแปดสองนะคะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะคะ รถ อืม ตามนั้น
โชคดีเฮงๆปังๆเด้อค่ะ
ธูปแตก ธูปแตกชม
ค่ะ นี่เนาะค่ะก็คือได้นำของมาถวายปู่เนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิ
ธูปแตก กราบไหว้
ไปดูเซียมซีก่อนนะครับเซียมซีน้องน้ำ
คำหมากคำ
ขออนุบุญสาธุกับทุกทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้
เห็นเลข เลขที่
นี่เนาะค่ะ
ชมที่ร่วม
หันหน้ามานะครับเป็นเลขห้า
อ่าสมทบทุนซื้อของผลไม้กราบไหว้ปู่ขุนหาญในครั้งนี้เนาะค่ะเนาะ
เลขแปดเลขสองนะครับ
ค่ะ
อืมให้เขาเด้อปู่เด้ออืมนะคะอืมลม
ลมแห้ง
บรรยากาศดีดีท่านผู้ชม
นี่นะครับเป็นห้าแปดสองนะครับ
ตามนั้นนะคะท่านผู้ชมใครที่อันต้นคลิปจำว่าได้ย้อนกลับไปเมืองหมองทะเบียนรถนั่นท่านผู้ชมมีเก้าแปดนำเนาะค่ะ
เนาะค่ะกับศาลเจ้าพ่อ
เลข
เลข
ปู่ขุน
ตรงกัน
เซียมซี
หาญ
หลายอย่างนะคะวันนี้
ที่ ตัวเลข
โอเค
โผล่มาด้านนี้นะครับไม่ได้เขย่านะครับ
บ่ได้เขย่าแต่ว่าหันมาให้เบิ่งแม่นบ่
ห้าแปดสองนะครับ แมน
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมห้าแปดสอง
ไปนะครับ
ซึ่งมันตรงกันกับเลขธูปเนาะค่ะ
ก็จะได้กราบลาปู่ไปแล้วนะครับสำหรับ
ชมอีก
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
การขอโชคขอลาภ
คันว่าป้าต๋อยเว้าตัวก็สิพาไปเบิ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
ย้อนดู
บ่ทันได้เบิ่ง
ต้นคลิปได้นะครับที่ผมถ่ายไว้นะครับเป็นรถเก๋งทะเบียนสามสามสองสี่ซึ่งเข้าสาม
ไปค่ะ
ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่เนาะค่ะ ทะเบียนรถงวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยสามสองสี่เนาะค่ะเนาะ ก็ซึ่งมันมันสิมีเลขอยู่ด้านล่าง มันบ่แม่นทะเบียนรถหรอกค่ะ แต่ว่ามันเป็นตรงที่อยู่ใต้อยู่ข้างข้างล่างเนาะค่ะเนาะเก้าแปดซึ่งมันไปตรงกับเลขธูปที่ทางช่องทางทีมงานมาขอเนาะค่ะ สาธุเด้อปังๆเด้อปู่ขุนหาญเลย เก้าแปดนะคะ ตรงๆเลยบ่แน่เด้เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถคันของเจ้าของนาเนาะค่ะเนาะว่าคันเพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นสิบริจาคพื้นที่นาจากถนนดำเข้ามาหาศาลปู่ขุนหาญเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิเป็นบริจาคให้กับปู่ถนนเฮ็ดถนนเข้ามาหาปู่ให้ถนนใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะค่ะ โชคดีเนาะค่ะเนาะไปค่ะกะสิประมาณนี้เนาะค่ะ ได้ส่องให้เบิ่งแล้ว ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นเลขธูปเนาะค่ะเนาะก็มื้อนี้วันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีเฮงๆรวยๆกันสุผู้สุคนมาขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญมื้อนี้ป้าต๋อยก็สิลา เอฟ ซี กราบลาปู่ขุนหาญไปแล้วเนาะค่ะเนาะขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆกันสุผู้สุคนสำหรับมื้อนี้วันนี้ป้าต๋อยคนมีเส้นมาวิน Channel น้องน้ำ Channel ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ